ลางสังเกตนะครับ โดยท่านดรสายชนนะครับ
กำลังแต่งตัวบนฐานตอนนี้เป็นล็อกเจริญครับ นะฮะ เดี๋ยวที่จูดเป็นบังต่อไปครับผม หลังจากสุวรรณหงษ์จูดก่อนครับผม อันนี้กำลังแต่งตัวอยู่ครับบนฐานนี้ฮะ
นะครับขยับเลยนะครับตัวพันนิดนะครับ
ทีมงานล็อกเจริญครับ ขันหางเรียบร้อยแล้วครับ
ขยับเลยนะครับ
ใกล้จะแล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จูดบังต่อไปครับ ล็อกเจริญ
หลังจากล็อกจะเริ่ม ทะยานออกนะครับทีมงานของ แสนสิรินะครับขยับเข้าไปนะครับ
มัดหางเขียนหางแต่งตัวเรียบร้อยครับ
หลังจาก ถูกพันนิดทายาทออก
มาลุ้นครับที่โซกสีมานบอนะครับล็อกเจริญครับ แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว โอเคทั้งเทิงกะ เขียนใส่เรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณสำหรับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับที่ นั่งเก้าอี้ให้นะครับขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ผู้บ่นั่งกับบ่ขอบคุณดอก อืม ขอบคุณผู้บ่นั่งให้นะครับเพราะว่านั่ง ล็อกจะเริ่ม
ทีมงานของโชคอนันต์ครับ โอโชคบัณฑิตครับผม
ขอบคุณท่านสท ประนมพรบุญพลนะครับ
ทีมงานโชคบัณฑิตครับกำลังขึ้นฐานครับ
ผู้ให้การสนับสนุน ทีมงานของล็อกเจริญ ท่านสทประนมพรบุญพลผู้ให้การสนับสนุนครับ
สาวถือต่อครับของโชคบัณฑิตครับ
สามสิบหกสิบขยับครับพี่น้องขยับเลยขอบคุณท่านสท ประนมพรบุญพลผู้ให้การสนับสนุนครับ ทีมงานของล็อกเจริญ ขอโทษประนมพรบุญพลตรงขอร่วมทำการแข่งขัน อ่าทุกจบทุกบอกทุกบอล ปลอดภัยเชิญท่านกะทิ ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงานล็อกเจริญจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
เอา
ถอดไว้
เอา
ถอดเร็ว
เอา
นะองศา คือตัวแปร
ไปกันครับ อ่า ไหลครับ
บ่มันหางอยู่ใดผูกบักล่อนก็ได้
ไหลครับ ไหลครับผม โอ้ย
สามสิบห้า
โอ้ บ่เบรกเลยครับ
เริ่มโยกเริ่มเบียด
โอ้ มันตัวน้อยอยู่เด้อ
สี่สิบห้า ว่างหาง เรียบร้อย ฝาหัวเปิด
ไปไกลครับ
ไปได้คือทิศทาง
แต่ว่าบ่บ่สูงปานใดครับผม
ย้อนตัวกลับมาหาพี่หาน้อง
อ่ะรอลุ้นตอนลงครับได้จักแต้มครับ
ตาม
หางดีครับ
วางหางแล้วกะเข้าหลังเมฆนะครับ
เขาขี้ฟ้าครับ เขาขี้ฟ้า <laughs> รอเพิ่นสิลงมาลอดขี้ฟ้าลงมาครับ แต่ว่าแต่ว่าขึ้นบ่ปานใดครับผม ได้ทางดีครับ
ร้อยผ่านไป
หนึ่งร้อยผ่านไปครับผม รอลุ้นครับ หนึ่งร้อยแปดสิบผ่านไปครับ ล็อกเจริญ แต่ว่าเบิ่งมันสิสอดออกมาปองใดครับ ขี้ฟ้าหลาย
มันไปทางคุณครับเนาะ
ขี้ฟ้าหลายครับช่วงนี้ ท่านได้เหลียวเห็นบ่ บนฐานตอนนี้เป็น เป็นโชคบัณฑิตครับ
ยังบอติดนะครับ อดใจรอแล้วเข้าอันนี้แล้ว นะดักที่นั่นไว้
อ่า เห็นแล้วครับผมเห็นแล้ว
เดี๋ยวมันจะออกมาท้ายก้อนนี่ละ
ว่าสอดออกมาแล้วครับ
มันออกไม่กินแน่เลยเรางานเนี่ย
แต่ว่าผู้ขาบ่เห็น
อ่ะสูมเข้าไปบ้านนี้
อ่าเริ่มเห็นแล้วครับ เริ่มเห็นแล้วครับ
สูมเข้าไป สามร้อยผ่านไป
สามร้อยพันไปครับ
สูมเข้าไปสูมเข้าไป
นี่ฮะ ล็อกเจริญครับ
อ่ะออกมาแล้วนะครับ มองเป็นพักบักบักเนื้อท่านนะครับทีนี้ก้อนหนึ่งนะครับ อ่ะก้อนหนึ่งที่เป็นโกโบนะครับ
หลายคนก็ลุ้นครับผมลุ้นบั้งไฟ
กำลังจะเคลื่อนเข้าหาของบักบักนะครับยี่สิบผ่านไป
สามสองศูนย์ครับ
อ่ะเคลื่อนเข้ามาในกลางก้อนที่อยู่เด่นๆโกโบนะครับ
โอ้บั้งไฟมันไปไกลนะครับผม
คอยโยกคอยหมุนตีไปวงเจ็บแคบเบาๆอีกบดนติดหลุดจากท้ายก้อนเห็นดำๆเทึบๆนะครับ โยกเบาๆลงเบาๆ สี่สิบผ่านไป
สามสี่ศูนย์ครับ โอ้ มีลุ้น มีลุ้นครับผม
คอยโยกคอยลดระดับได้พักฝ่าน้ำเงินนะครับแล้วก็ทีนี้ท้ายก้อนเป็นสีด้านซ้ายเป็นสีเท่าๆนะครับห้าสิบผ่านไป
สามห้าศูนย์ครับ
หกสิบหวานเจี๊ยบ หกสิบหวานเจี๊ยบ
มีโอกาสสามหกศูนย์ครับ
หกสิบผ่านไป
สามหกศูนย์ผ่านไปครับ
ยังทำเวลาเบาๆลดระดับ ตามลงมา เต้ สามร้อยเจ็ดสิบ
สามเจ็ดศูนย์ครับ ล็อกเจริญครับผม
ไปซ้ำนี่นะครับ
สามเจ็ดศูนย์ครับ
บั้งไฟก็หลังมาแต่วัด บั้งแรกพร้อม บ่ได้ไปครับ
บนฐานตอนนี้เป็นโชคบัณฑิตครับ แต่งตัวอยู่บ้านแล้วครับผมใกล้จะแล้วแล้วเดี๋ยวกระจุดครับผม โชคบัณฑิตครับ นี่คือบริเวณหน้าฐานครับผม
ตกซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอที่งาน โชคบัณฑิตจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปไป มันเป็นน้ำ มันเป็นน้ำอย่างดี
ควรครับผม หามองครับ ควรกรุบทีบครับพี่น้อง
การเดินทางดีเยี่ยม ก้อนน้อยกับเขาได้ก้อนใหญ่กับเขาได้
จักไปทางไหนบุครับพอเห็นแล้ว แต่เป็นซองครับ <laughs> เดี๋ยว หาปองลงครับผม ทีมงานของแสนสิริครับกำลังขึ้นฐานครับ แสนสิริครับแสนสิริ แต่งตัวบนฐานครับ
หนึ่งสองสาม ไปจะดึงมานี่
อ่า ครับทีมงานกำลังขึ้นฐานครับ วันนี้บังไฟหลายครับผมบังไฟหลายก็เลยต้องลังลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะทำก่อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบผ่านไปนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบผ่านไป โชคบัณฑิตครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้ว แต่ว่าผู้ขายไม่ได้เห็นอยู่
เปิดกันไปเรื่อย ที่ครับเป็นน้องที่ห้าบาท
ตอนนี้เป็น
สองร้อยบาท
สองร้อยพันไปครับโชคบัณฑิตครับ เดี๋ยวเห็นแล้วครับ แสนสิริครับบนฐานตอนนี้ฮะ
ตัดบุญรถตีวงแคบ รอบจัดแต่เบา
สองหกศูนย์ผ่านไปนะครับ
จากแค่น้องผู้ใดมาไฟ
สองร้อยหกสิบผ่านไปครับ โชคบัณฑิต
บ่เบียดบ่เบียด
อ๋อ
บ่เบียดบ่เบียดนะครับเด้
อะ
เก้าสิบสิบแปดสิบสิบ ยิงกว่าปัง
ยัง
เบาดีเบาดี
เบาดีครับผม <laughs>
ไป
เห็นป่ะครับ อ๋อเห็นแล้วครับเนี่ยนี่ครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านที่อยู่กับคุณจับเวลาไปของไหนา
นี่ครับผม นี่ครับ ลงดีครับลงเบาดีนะครับผม
นิมนต์ท่านออกมาดูบั้งไฟด้วย
ซื้อปลายมือผมนะครับซื้อปลายมือผมนิดนึงนะฮะ
นิมนต์ท่านออกมาดูบั้งไฟด้วย
นี่ฮะ การหมุนโตเบาๆครับ ลงเบาไก่ครับ
ทางหลวงพ่อนะปลอดภัยนะ
สามหนึ่งศูนย์นะครับ สามหนึ่งศูนย์ผ่านไป
ทางหลวงพ่อสี่ด้วยถึงเท่านั้นแหละ
นะครับ
หากที่ออกข้างนอกด้วยนะ ของเขาดีจริงๆ
เบาครับเบาเบา <laughs> การหมุนตัว
สามสิบผ่านไป
การลง สามหนึ่งศูนย์ผ่านไป สามสามศูนย์ครับสามสามศูนย์ผ่านไปครับ
แน่นอนว่าที่เรื่องทางเดียวจะได้ไปปวดเยี่ยมอะไรเด้อนะ เยี่ยมได้มาเลยจะไปลงเรื่องเลยเด้อ
ลงดีครับลงดีครับลงดีลงดี
ยังทำเวลานะครับ
วางหางดี เอ็ด บับ
ตามลงมา
บับนะครับผม
สามร้อยสี่สิบแปด
สามสี่แปดครับสามสี่แปดคะแนนครับโชคบัณฑิต